ข่าวการแพร่ระบาดของ COVID-19 ก็ทำให้ประชาชนไม่มั่นใจในการเดินทางค่ะ บรรยากาศการเดินทางในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ช่วงปีใหม่ก็เงียบเหงากว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ เราจะไปติดตามจากคุณพัชราจิกคำรายงานสดจากสถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเชิญค่ะ
ค่ะคุณเชอสารคุณสิริมาคะการเดินทางในช่วงวันหยุดปีใหม่ปีนี้ค่ะพบว่ามีผู้โดยสารนั้นมายกเลิกการเดินทางแล้วก็ทยอยคืนตั๋วมากกว่า50%แล้วค่ะส่วนผู้ที่เดินทางในวันนี้ก็บอกว่าจำเป็นต้องเดินทางจริงๆค่ะและยังคงมั่นใจในมาตรการของรัฐแต่ก็พยายามที่จะป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะจากปกติจะเป็นช่วงที่ประชาชนมักจะต้องเดินทางกลับไปทำงานหลังหยุดยาวปีใหม่ พนักงานขับรถสายหาดใหญ่ตรังระบุว่าหลังมีข่าวสถานการณ์แพร่ระบาด COVID-19 ระลอกใหม่นั้นก็ทำให้ประชาชนนั้นไม่มั่นใจในการเดินทางในช่วงนี้ค่ะและข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งสงขลาก็ระบุว่ามีการทยอยคืนตั๋วโดยสารที่จองไว้ล่วงหน้าเกือบ50%โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางระยะไกลค่ะ
ปีนี้จะรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ เพราะว่า เนื่องจากอาจจะเป็นสถานการณ์โควิดนะครับ ประชาชนอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในการเดินทาง นะครับ กลัวได้รับการติดเชื้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของบริษัทขนส่งเนี่ยมีการ ขอคืนตั๋ว ก็หลายรายแต่ละวันนะครับ ก็เยอะเยอะเยอะขึ้นมากมากขึ้นนะครับ
ปีที่แล้ววิ่งได้3-4 เที่ยวแล้ว
ถ้าเวลาแบบนี้
อืม
แต่ปีนี้คือ
ไม่มีคน คนไม่กล้าเดินทาง
หลังมีข่าวนี่เหรอคะ
อืม หลังมีข่าว คนเขาไม่กล้าไปไหน ถ้าเขาไม่จำเป็นเขาก็ไม่เดินทาง
แล้วอย่างนี้รายได้ของพี่
ก็ลดลงเยอะ
จริงๆปีใหม่แบบนี้ต้องเป็นช่วงที่รายได้เยอะ
ที่จริงทุกคนก็หวังช่วงปีใหม่นี้จะมีรายได้
อย่างไรก็ตามค่ะทางสถานีขนส่งได้มีการกำหนดมาตรการป้องกันความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคผู้โดยสารจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายตั้งแต่เข้ามาในพื้นที่สถานีขนส่งค่ะล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางและรถโดยสารขาขึ้นกรุงเทพก็จะไม่มีการจอดพักในจังหวัดสมุทรสาครซึ่งพบการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างค่ะ ขณะที่ผู้โดยสารที่เดินทางในวันนี้พบว่ามีไม่มากนักค่ะซึ่งพวกเขาบอกว่าเดินทางเพราะความจำเป็นและพยายามป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้ก็ยังค่อนข้างมั่นใจในมาตรการของรัฐค่ะ
ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 80% ฮะ แต่ว่าก็คือจำเป็น
จำเป็นต้องเดินทาง
ต้องเดินทาง
แล้วต้องป้องกันตัวเองหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็ต้องคือป้องกันตัวเองอะครับ
เห็นบอกว่าระหว่างทางนี้จะต้องมีการตรวจมีการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรามั่นใจไหมคะ กับมาตรการที่เขากำหนดมาเนี่ย
คิดว่า คิดว่ามั่นใจนะครับ เพราะว่าเท่าที่ติดตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราต้องค่ะ อืม
ส่วนมาตรการป้องกันการระบาดไวรัส COVID-19 ในจังหวัดสงขลานั้นมีประกาศค่ะขอความร่วมมือผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงสูงสุดให้มีการแจ้งอสม.พร้อมทั้งกักตัวเพื่อสังเกตอาการในบ้านเป็นเวลา 14 วันค่ะ ขณะเดียวกันพื้นที่แนวพรมแดนไทยมาเลเซียก็ต้องเพิ่มมาตรการเข้มข้นเพิ่มความถี่ในการเดินลาดตระเวนค่ะป้องกันผู้ลักลอบเข้าประเทศโดยไม่ผ่านการคัดกรองหลังจากมาเลเซียยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่องวันละ 2,000 คนสำหรับจังหวัดสงขลานั้นก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดคงที่อยู่ที่ 2 คนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดที่สถานีขนส่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะจะเห็นได้ว่ามีผู้โดยสารที่ยังคอยรอการเดินทางที่จะเดินทางข้ามจังหวัดทั้งในระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลค่ะซึ่งทุกคนนั้นต่างสวมหน้ากากอนามัยเพราะเข้าใจสถานการณ์ดีค่ะแม้ว่าจะไม่มีผู้ป่วยเพิ่มก็ตามค่ะคุณเชอสารคุณศิริมาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพัชราค่ะ